เดี๋ยวจะพาไปแหล่จุดกําเนิดของเมืองมาละกาในอดีตกันบ้างค่ะว่ามีความสําคัญพันพือแล้วก็มีเทมาเทปไปพพบพันพือแล้วก็สัมพันธ์กับจังหวัดปัตตานีพันพือรายละเอียดตรงนี้ติดตามได้จากสารคดีชุดนี้ค่ะหากเราย้อนกลับไปจากประเด็นที่มิติใหม่ปลายด้ามขวานได้นาเสนอนั้นจะเห็นได้ว่าเรื่องราวในอดีตของปัตตานีจะมีความเกี่ยวโยงกับพื้นที่อื่นๆในบริเวณคาบสมุทรมาลายู และเช่นเดียวกันค่ะเนื้อหาในครั้งนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นก็คือเมืองมะละกาในอดีตค่ะการเกิดขึ้นของมะละกานะเนี่ยมันสัมพันธ์กับการสลายตัวลงของอาณาจักรศิวิชัยพระเจ้าปรเมศวนเนี่ยก็พยายามจะหา คล้ายๆกับศูนย์กลางใหม่ที่ดึงดูดพ่อค้าเข้ามาที่ไม่แพ้กับศรีวิชัยก็เห็นว่ามรรกาเนี่ยเป็นชยภูมิที่ดีมันตั้งอยู่ตรงช่องแคบมรรกาเรือสินค้าที่จะจากมหาสมุทรอินเดียเทเรแอนดามันผ่านไปสู่ไต้ลจีนใต้เนี่ยต้องผ่านมลรกาจึงกลายเป็นศูนย์กลางทางการค้านานาชาติ ที่โดดเด่นและสำคัญที่สุดเลยนะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จนมาถึงในตอนนี้เราได้เห็นว่าเมืองมะละกาถือว่าเป็นจุดส่วนกลางของการค้าในคาบสมุทรมลายูซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของสยามในอดีตปัตตานีจึงเป็นเมืองที่มีส่วนสำคัญต่อสยามในประเด็นดังกล่าวและบทบาทของปัตตานีกับเรื่องนี้ในอดีตจะเป็นอย่างไรนั้นดรสเนซชุตินทรานนท์มีคำตอบในเรื่องนี้ค่ะ มารากาญน,นเนี่ยก็จะต้องเผชิญกับคู่แข่งส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นคู่แข่งที่เป็นพวกเมืองท่าค้าขายด้วยกันและที่สําคัญที่สุดเลยคืออยุธยาปรากฏหลักฐานในพระบ่งเสวดานอายุธยาก็ดีหรือหลักฐานในพงเสวดานของมารากาก็ดีว่าอายุธยาเนี่ยจะพยายามลุกรานมลารากาถ้าเราจะดูเส้นทางที่อยุธยาจะเข้ามาคมคู่ลารากาหรืออะไรก็ดีเนี่ย ลงมาในทางบกก็ต้องผ่านปัตตานีนเหมือนเกตเวย์ที่จะเปิดเข้าสู่คาบสมุทรมาลายู<ม>ปัตตานีในฐานะที่เป็นเมืองท่าการค้าที่แข่งกันกันกบมะละกาด้วยและขณะเดียวกันปัตตนีนั้นเนี่ยก็เป็นประหนึ่งคล้ายๆกับเมืองประเทศสลาศของอยุธยาที่จะเป็นสะพานทำให้อยุทยาเนี่ย ขยายอิทธิพลลงมาที่มรากาได้ด้วยครับถึงแม้ว่าเรื่องราวในอดีตจะผ่านพ้นไปนานเพียงไรแต่บทจารึกจากหน้าประวัติศาสตร์ก็จะทาให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ทําความเข้าใจถึงความสําคัญต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อที่จะนําประโยชน์จากข้อเรียนรู้เหล่านั้นมาพัฒนาสังคมและบ้านเมืองในปัจจุบันต่อไป